สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ e-box by วินิจฉัยค่ะ วันนี้นะคะมีตู้อัตโนมัติที่น่าสนใจอีกตู้หนึ่งนะคะ มาเปิดข้างในให้กับทุกๆคนได้ดูนะคะ ใครนะคะที่มีปั๊ม Handuro ขนาด 2 แรงพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ตู้ควบคุมปั๊ม Handuro นะคะขนาด 2 แรงนะคะ 4 โซนนะคะ ควบคุม solenoid 4 โซนนะคะ ไฟนะคะจากโซลาร์เซลล์ขนาด 12 โวลต์นะคะ สั่งงานผ่าน ระบบ timer นะโดยใช้มือถือแน่นะคะ น่าสนใจนะคะ จากที่เรานะคะเคยใช้ในเรื่องของการตั้งเวลานะคะผ่านการที่เราไปตั้งเองหน้าตู้ใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะเราสามารถตั้งเวลาผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นตู้นี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ พลาดไม่ได้เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มาดูรูปโฉมกันก่อนค่ะทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็คือควบคุมนะคะผ่านระบบตั้งเวลานะคะก็คือ timer นะคะแต่ว่าใช้นะคะสมาร์ทโฟนนะคะมือถือในการช่วยตั้งเวลานะคะรูปทรงนะคะ แข็งแรงนะคะสวยงามน่าใช้ค่ะทุกคนนะคะ สวิตช์หน้าตู้นะคะก็เหมือนกับทุกๆตัวนะคะที่เรานะคะได้ต่อให้เลยนะคะก็คือว่าถ้านะคะเราใช้ในส่วนของตัวมือถือในการตั้งเวลานะคะก็คือคุณต้องบิดไปที่ auto แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราหาก เราจะต้องการตั้งเวลาเองก็บิดนะคะมาที่ manual นะคะตรงนี้ได้เลยนะคะตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรยากเนาะนะคะในส่วนของปุ่มสีเขียวนะคะก็ แสดงในส่วนของการใช้งานนะคะสมมติว่าถ้าเรานะคะเปิดใช้งาน solenoid พร้อมกันทั้ง4โซนนะคะปุ่มสีเขียวทั้งหมดนี้นะคะก็จะติดนะคะพร้อมๆกันนะคะแต่ว่าในเมื่อเราแบ่งโซนกันแล้วนะคะก็คงจะไล่ไปละค่ะโซนที่1โซนที่2โซนที่3โซนที่4เปิดใช้โซนไหนนะคะปุ่มสีเขียวโซนนั้นๆก็จะติดค่ะทุกคนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์นะคะหน้าตู้นะคะเดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในตู้กันดีกว่า นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดตู้ให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะโอเค โอ้โหนะคะ อลังการงานสร้าง <laughs> นะคะซึ่งตู้เนี่ยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นงานนะคะทุกๆงานเนี่ยเราจะจัด layout นะคะก็คือดู layout ขนาดของตู้ให้เลยอะค่ะว่า ถ้าจะใช้อุปกรณ์แบบนี้นะคะขนาดของตู้ควรจะเป็น เท่าไหร่อย่างไรนะคะซึ่งตู้นี้นะคะก็แบ่งออกเป็นนะคะ3ส่วนหลักๆนะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะส่วนข้างบนสุดพร้อมๆกันเลย ช่องแรกนะคะ ช่องแรกก็ เหมือนทุกๆตู้นะคะ เราก็จะเป็นในส่วนของซ้ายมือสุดนะคะ ทุกคน ซ้ายมือสุดตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเบเกอร์นะคะ เบเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของไฟจากแผงนะคะ ที่จะมาเข้าตู้เนี่ยเราจะต่อเบเกอร์นะคะ เป็นเบเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ให้ เพราะว่ากรณีที่หากมี แผงชำรุดนะคะ เราก็ไม่ต้องถอดสายนะคะ เราก็ลงเบเกอร์นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ในเรื่องของแผงอะไรต่างๆได้เลยนะคะ ตรงนี้เราทำให้นะคะ ส่วนถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเบเกอร์หลักในตู้นี้นะคะ ก็คือคุมไฟทั้งหมดนะคะ ระบบไฟทั้งหมดภายในตู้นะคะ ไฟหน้าตู้นะคะ แล้วก็ไฟที่จะจ่ายให้ในส่วนของอุปกรณ์ทุกๆตัวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเบเกอร์หลักตัวนี้คุมนะคะ ต่อมาสีส้มๆตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของการฟ้าผ่าค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะต่อเชื่อมในส่วนของเบเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็คือให้เขาทำงานประสานกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้เป็นโซน off ค่ะ ตัวที่ควบคุมนะคะ รับส่งสัญญาณผ่านมือถือนะคะ หรือเป็นตัวที่ตั้งเวลานั่นแหละ ซึ่งตั้งเวลาตรงนี้นะคะ เรานะคะตั้งเวลาผ่านมือถือค่ะทุกคนนะคะ นี่คือช่องแรกนะคะ ส่วนช่องถัดมานะคะ ช่องที่2นะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ไฟของเราเป็นในส่วนของโซลาร์เซลล์นะคะ เราก็จะมี solar charger controller นะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ย ทำหน้าที่นะคะ ชาร์จไฟนะคะ จากแผงลงแบตเตอรี่นะคะ ก็เป็นหน้าที่ของ solar charger ทั่วไปนะคะ ถัดมานะคะรีเลย์นะคะ หน้าที่แยกกระแสไฟที่จะไปควบคุมปั๊ม และก็ solenoid นะคะ ก็คือเรามีการควบคุมอุปกรณ์ 2 ตัวใช่ไหมคะ เราก็จะต้องใส่รีเลย์เข้ามาแยกในส่วนของกระแสไฟให้เขาด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะทำงานพร้อมกันนะคะ เราจะ control เขาไม่ได้นะคะจำเป็นต้องใช้รีเลย์เข้ามานะคะทุกคน ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ terminal นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปดูแต่ละช่องกันเลยนะคะ ซ้ายมือสุดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาขยับซ้ายฝั่งนี้ก่อนเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะสายที่ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์อะค่ะ ก็คือไฟเข้าระบบอยู่ตรงนี้นะคะขั้วสีน้ำเงินสายสุดนะ หลังจากนั้นนะคะแบตเตอรี่นะคะ ตรงนี้ก็ต่อเพื่อที่จะเก็บไฟนะคะลงแบตเนาะนะคะ ส่วน 12 VDC ออกเนี่ยนะคะ ทางช่างของเรานะคะทำเผื่อไว้ให้นะคะ เผื่อว่าในอนาคตนะคะเราจะมีนะคะอะไรมาต่อตรงนี้อีกนะคะ ก็คือเป็นช่องว่างนั่นแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างไรก็ตามนะคะที่ใช้ไฟ 12 โวลต์ก็สามารถมา ต่อตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนตรงนี้แถมให้นะจ๊ะ1ช่องนะคะ ฝั่งด้านขวามือบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของขั้วสีแดงเนาะนะคะ ปั๊มน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะสายไฟที่เข้าไปต่อพ่วงปั๊มน้ำเนี่ยค่ะ ให้ต่อเข้ากับช่อง terminal ต้องช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ solenoid นะคะ solenoid ทั้ง 4 ตัวนะคะที่ ต่อสายไปเนี่ยก็นำมาใส่นะคะ terminal แต่ละช่องเลยนะคะ แล้วแต่นะคะว่าคุณจะกำหนดตัวไหนเป็น solenoid 1 solenoid 2 solenoid 3 solenoid 4นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะในส่วนของสายไฟนะคะ เราก็เตรียมให้นะคะถ้าคุณยังไม่มีนะคะ เข้าหัวอะไรให้ฟรีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟนะคะระบบไฟควบคุมภายในตู้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของสายไฟที่โยงมากับ สวิตช์ไฟหน้าตู้ค่ะ ตรงนี้นะคะ4โซน อย่างที่เราเห็นในต้นคลิปตอนแรกเนาะนะคะก็จะมีปุ่มสีเขียวนะคะแล้วก็ในส่วนของสวิตช์เปิดปิดหน้าตู้นะคะก็จะเป็น ตรงนี้แหละนะคะ ตรงนี้คือไส้ในนะคะของตู้นะคะทุกคน นะคะ ตรงนี้ก็จะมี solenoid นะคะ ซึ่ง solenoid ตรงนี้เนี่ย สี่โซนเนาะนะคะ ก็มี 4 ตัวนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ได้จัดทำนะคะสายไฟให้นะคะ แถมให้ฟรีนะคะ คือตอน test นะคะ คือของเราเนี่ยเมื่อขึ้นงานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีการ test ระบบให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงพวก solenoid ต่างๆ ว่าใช้งานได้ไหมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะตรงไหนที่พอที่จะต่อสายไฟให้นะคะ เราก็ต่อให้นะคะ ตรงนี้นะคะไม่มีปัญหานะคะ หลังจากนั้นนะคะตรงนี้จะเป็นแบตนะคะแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นสายไฟนะคะที่ ต่อนะคะจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จัดเตรียมให้ค่ะทุกคนนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะคะ นะที่เราเตรียมให้ลูกค้านะคะ test อะไรเรียบร้อยนะคะ ไฟมานะคะ ไฟชาร์จเข้าไหมนะคะ ตรงนี้นะคะก็ พร้อมที่จะส่งไปให้ลูกค้าแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสายไฟนะคะที่ ใช้ต่อจาก solenoid นะคะ ไปที่ตู้นะคะทุกคนนะคะ ตรงนี้เนี่ยหลายคนนะคะก็ถามเข้ามานะคะว่าเราเตรียมสายไฟให้ไหมนะคะ กรณีนี้นะคะถ้าลูกค้ามีสายไฟเองอยู่แล้วเนี่ยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะต้องการที่จะ ให้ทางเราเตรียมให้นะคะ เราก็จะจัดเตรียมให้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ4โซนนะคะก็จะมีสายไฟอยู่4ขดนะคะ ซึ่งถ้าเราจัดเตรียมให้เนี่ยมันจะมีผลดีต่อลูกค้าก็คือว่านะคะเราจะเข้าหัวนะคะคือตรงเนี้ยนะคะเข้าหัวให้ฟรีนะคะ แล้วก็ในส่วนของระยะความยาวของสายไฟเนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งเราได้เลยนะคะว่าคุณนะคะจะติดตั้งโซลินอยด์นะคะห่างจากตู้ประมาณกี่เมตรนะคะแล้วก็แจ้งเรามานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าก็คือว่า ได้ตู้ไปปุ๊บพร้อมสายไฟนะคะก็คือสามารถต่อเข้าโซลินอยด์ได้เลยนะคะไม่ต้องไปหาซื้อใหม่ ซึ่งการที่เราไปหาใหม่เนี่ยมันจะมีกรณีแบบว่า พอไปซื้อเองนะคะบางร้านเนี่ยเขาขายยกม้วนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะใช้แค่ 40-50 เมตรนะคะบางทีนะคะ ร้านเขาขายยกม้วนก็คือม้วนละ100 เมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่งนะคะ ตรงนี้ถ้าใครต้องการแบบนี้ก็แจ้งเรามาได้เลยเนี่ยค่ะเข้าหัวให้ฟรีนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภายในตู้นะคะโซลาร์เซลล์นะคะสั่งงานผ่านมือถือนะคะด้วยการตั้งเวลาตู้นี้นะคะถูกใจใครบ้างหรือเปล่านะคะ สำหรับนะคะอุปกรณ์เนี่ยหลายๆคนก็มีการถามมานะคะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะถ้ามีนะคะอยู่แล้วเนี่ย เอาของเขานะที่มีอยู่เดิมใช้ได้ไหมนะคะจะตอบว่าทุกอย่างนะคะลูกค้าถ้าเรามีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแผงนะคะแบตเตอรี่หรือว่าสายไฟอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็สามารถใช้ของคุณได้เลยนะคะเพียงแค่บอกสเปคเรามาค่ะว่าสิ่งที่คุณมีนั้นน่ะสเปคนะคะใช้ได้ด้วยกันกับตู้เราไหมนะคะถ้าใช้ได้คุณก็ไม่ต้องซื้อนะคะไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายอีกนะคะก็คือเรานะคะทำตามสเปคความต้องการการใช้งานนะคะคุณมีหรือไม่มีอะไรนะคะบอกเราได้นะคะซึ่งนะคะก็มีหลายเคสนะคะที่ลูกค้านะคะก็อยากจะให้เราเตรียมสายไฟให้นะคะอย่างกรณีนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโซลินอยด์เนาะนะคะบางครั้งเนี่ยมันจะไม่สะดวกนะคะที่ลูกค้าจะไปหาซื้อเองเพราะว่าบางทีเราใช้แค่10 เมตร 20 เมตรแต่ว่าในทางปฏิบัติที่เราไปหาซื้อสายไฟอะค่ะ ทางร้านเนี่ยเขาจะขายยกม้วนนะคะบางทีอาจจะ100 เมตรก็มีนะคะซึ่งตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถ สั่งมาทางให้เราจัดหาให้ได้นะคะซึ่งเราก็จะเข้าหัวให้นะคะฟรีนะคะเมื่อคุณรับตู้นะคะรับอุปกรณ์ต่างๆไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถต่อได้เลยนะคะไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ยิบยิบย่อยๆให้เสียเวลาอีกนะคะตรงนี้ก็แล้วแต่คุยกันนะคะมีปัญหาตรงไหนนะคะอยากได้อะไรก็แจ้งทางเรามานะคะเดี๋ยวทางเรานะคะจัดให้ตามความต้องการเลยค่ะนะคะและที่สำคัญนะคะนอกจาก คุณภาพของตู้ที่เราการันตีด้วยหัวใจนะคะที่เรานะคะผลิตแล้วก็ขึ้นงานให้ทุกคนแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะให้ด้วยความจริงใจก็คือเราจะนะคะดูแลนะคะปรึกษาตอบปัญหาตลอดการใช้งานของตู้นะคะเลยนะคะทุกๆตู้นะคะที่ แจ้งมาที่เราต่อให้นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะว่าถ้าใช้ไปใช้ไปเนี่ยเกิดปัญหาจะปรึกษาใครสามารถโทรติดต่อได้ไหมนะคะหรือว่าอยากจะอัปเกรดนะคะตู้เคยใช้แบบนี้อยากจะอัปเกรดให้มันทันสมัยกว่านี้หรือทำงานได้มากกว่าเดิมแค่คุณโทรมาปรึกษาหรือไลน์มาหาเรานะคะปัญหาต่างๆนะคะปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้นะคะครบจบที่เรานะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะหลายๆคนที่กำลังมองหาการใช้งานตู้แบบนี้อยู่นะคะเอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะถ้าใครสะดวกนะคะชอบใจอะไรตรงไหนนะคะ มีใจก็ค่อยทักมานะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะเราสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆและมีประโยชน์แบบนี้นะคะเผยแพร่ให้กับทุกๆคนนะคะแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะทุกๆกำลังใจที่มีให้เรานะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ